สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมบูมครับ
ผมมิสโอครับ
คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันครั้งแรกนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเราสองคนกันดีอยู่แล้วนะครับ จากทางเว็บไซต์ think of living dot com นะครับผม
ซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะไม่ได้มาเจอกับคุณผู้ชมทางช่อง Money Channel แห่งนี้นะครับ ในรายการคิดเรื่องอยู่นี้นะครับผม
ใช่แล้วครับ แล้วเราสองคนก็จะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านและการลงทุนอยู่ จะได้เลือกบ้านและลงทุนได้อย่างมั่นใจครับ
ครับผมว่าแต่พี่โอครับพูดถึงการลงทุนในอสังหาเนี่ยนะเพื่อนผมหลายๆคนนี่เริ่มเริ่มทำงานเริ่มมีเงินเก็บนะฮะหลายๆคนก็จะคิดถึงการลงทุนในประเภทต่างๆใช่ไหมพี่โอแล้วบางคนก็เอาเงินไป
อืม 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 อืม
ลงหุ้นมั่งไปลงทองมั่งแต่หลายๆคนก็จะ
อืม กองกองทุนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่หรือฝากธนาคารก็มีนะฮะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มพูดถึงการซื้อคอนโดกันแล้ว
อืมอืม อืม
ก็พูดถึงการลงทุนในอสังหาเนอะ
อืม
แล้วพี่โอคิดว่าการลงทุนในอสังหาเนี่ยมันมี ข้อดีข้อเสียน่าลงทุนยังไงมีข้อแตกต่างจากการลงทุนประเภทอื่นๆยังไงครับ
อืม เมื่อกี้ที่บูมพูดถึงเรื่องของคอนโดนะ พี่ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้อสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
อืม
แถมมันดูร้อนแรงมากๆเลยในวงการอสังหา
ครับผม
เมื่อเทียบกับหลายๆปีก่อนนี่นานๆจะมีคอนโดโผล่ขึ้นมาที
อืมมีโครงการเกิดขึ้นเต็มเลยนะตอนนี้
ใช่แต่เดี๋ยวนี้นะโอ้โหขึ้นมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นการลงทุนในคอนโดมิเนียมเนี่ยมันก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัยบูม
อืม
ซึ่งพวกอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัยเนี่ยก็คุยพวกบ้านเดี่ยวพวกทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียมพวกนี้เนี่ยมีจำนวนการผลิตขึ้นมามากมายมหาศาลต่อปีหลักแสนยูนิต
ครับผม ครับ
ซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ค่อนข้างจะง่าย
เพราะแต่ละปีมันก็มีคนมีความต้องการบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นการง่ายที่จะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้บูม
ครับผม
ทีนี้เนี่ยผลตอบแทนในแง่การลงทุนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อืม
ที่เราคุ้นเคยกันนะจะมีอยู่สองแบบบูม
ก็คืออะไรฮะ
ค่าเช่าและอัตราการเติบโต
อื
ของราคาของอสังหาริมทรัพย์นั้นๆ
ม
ตัวค่าเช่าก็คงไม่มีใครสงสัยอะไรมากมายเพราะว่าทุกคนต้องอยู่บ้าน
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมีบ้านเพราะฉะนั้นคนที่ไม่สามารถซื้อหาบ้านได้ก็ต้องไปเช่าอยู่
อื ม อ่ะใช่ครับผม
มันก็เกิดช่องว่างให้สามารถทำกำไรจากการ
จากการปล่อยค่าเช่าได้
เช่าได้ ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราการเติบโตของราคาอสังหาริมทรัพย์นั้นๆ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้มันมีพื้นฐานมาจาก อสังหาแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนที่ดินบูม
อืมบนที่ดิน
ใช่คอนโดเอยบ้านเดี่ยวเอยทาวน์โฮมเอยมันก็ต้องอยู่บนที่ดินทั้งนั้น
อืม
ซึ่งตัวที่ดินเนี่ยมันผลิตเพิ่มไม่ได้
อ๋อมันเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด
ถูกต้องมีอยู่อย่างจำกัดแต่ในขณะที่มนุษย์มันมีจำนวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีความต้องการในการใช้ที่ดินมากขึ้นมากขึ้น
อืม มี demand เพิ่มขึ้น
ในขณะที่ supply มีอยู่แค่นี้เหมือนเดิม
อืมราคามันก็เลยขยับ
ถูกต้องราคาที่ดินเลยขยับขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเวลา
ครับผม
นี่ก็คือต้นทุนหลักอันนึงในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยังไม่นับว่าต้นทุนการผลิตอสังหา
อืม
เช่นต้นทุนของ
ค่าแรง
ค่าแรงต้นทุนของวัสดุก่อสร้างมันก็ปรับตัวสูงขึ้นไปด้วย
อืม อืมตามอัตราเงินเฟ้อบ้างตามอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ใช่ดังนั้นเนี่ยเมื่อต้นทุนของอสังหาของการผลิตอสังหามันสูงขึ้น การตั้งราคาอสังหามันก็เลยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน
อืมเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทั้งสองอย่างเนี่ยเมื่อรวมกันนะก็คือทำให้อสังหาเนี่ยมีการปรับเรื่องของราคาเพิ่มขึ้น
แล้วมันก็เลยมีความน่าลงทุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพี่โอคิดว่าแต่อย่างเงี้ยมาเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นนะพี่โอคิดว่ามันแตกต่างกันยังไง
ใช่ ใช่ถูกต้อง เอา basic พื้นฐานเลยนะการลงทุนมีหลายแบบบูมแต่พี่เชื่อว่าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยทุกคนก็ต้องพูดถึงเรื่องการฝากเงินก่อน
ครับผม อ่ะ basic สุด
basic สุดๆแล้วการฝากเงินน่ะมันง่าย
ครับ
ไม่ต้องใช้เทคนิคพลิกแพลงอะไรมากมายไม่ต้องมีความชำนาญ
เอาถือเงินไปที่ธนาคาร
แล้วก็ฝากกันได้เลยใช่ไหม
เปิดบัญชียังฟรีเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
ง่ายๆใช่ไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยการฝากเงินมันง่ายแล้วมันก็มีข้อดีตรงเรื่องของมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
ครับผม
ฝากร้อยหนึ่งก็ก็ได้เงินร้อยหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันเบิกถอนมาใช้จ่ายได้ง่าย
อืม อืม
liquidity มันสูง
ครับผม
แต่การฝากเงินเนี่ยก็มีข้อเสียเมื่อเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นๆถูกต้องต่ำเตี้ยติดดินเลยแหละกับอีกข้อหนึ่งก็คืออัตราการเติบโตมันไม่มี
ก็คือดอกเบี้ยมันน้อยถูกไหม อืม เออ เราฝากเงินไปหนึ่งร้อยเราก็ถอนได้ร้อยหนึ่งนะ
ใช่แล้วบูม
ไม่ได้ถอนได้ร้อยยี่สิบ
ถูกต้องเลยบูมส่วนการลงทุนในเรื่องของทองคำนะบูม
อืม ครับผม
ตัวทองคำเนี่ยมันเป็นของที่ซื้อง่ายเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าก็ไปร้านทองแล้วก็ซื้อทองคำมา
อ่ะ
เพราะฉะนั้นการซื้อทองไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
แต่ผลตอบแทนในเรื่องของการลงทุนทองคำเนี่ยมันจะมีอยู่แค่อย่างเดียว
อืม
ก็คือหวังเรื่อง growth เท่านั้นเอง
ก็คือว่าทองคำมันขยับมูลค่าไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม
เออขยับขึ้นแล้วขยับลงได้ด้วยนะ
อืม
ส่วนผลตอบแทนอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของยิวเรื่องดอกบุ้งดอกเบี้ยไม่มีเลย
อืมจริงด้วยนะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนในทองคำเนี่ยก็ต้องเข้าออกให้ถูกจังหวะด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ส่วนการลงทุนในหุ้น
อืม
การลงทุนในหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนหรือคล้ายกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มาก
ยังไงพี่โอ
เพราะว่าผลตอบแทนของเขาเนี่ยมีทั้งยิวมีทั้งโกรทเหมือนกัน
อ๋อคือเงินปันผล
อืม
ก็เหมือนกับค่าเช่าใช่ไหม
ใช่แล้วก็เหมือนกับโกรทก็เหมือนกับราคามูลค่าอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น
อื มครับผม
ซึ่งก็ก็ในหุ้นเนี่ยก็มีขึ้นมีลงเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีแง่ดีตรงที่ว่าสามารถซื้อขายได้ค่อนข้างจะคล่องตัวง่ายกว่าการลงทุนในอสังหาเยอะ
อืมเพราะเราซื้อผ่านตลาดหลักทรัพย์
ใช่อย่างเช่นบูมตกใจใช่ไหมบูมข้อขายตู้ข้อขายตู้ข้อขายตู้
เฮ้ยกดกดขายเลย
ขายได้เลยขายได้ทันที
เอออ๋อ
ในราคาที่เขาตกลงกันนะ
ครับผม
อาจจะขาดทุนบ้างอะไรบ้างก็ขายได้
ครับผม
ขายได้แต่ว่าถ้าเป็นอสังหาบูมตกใจอสังหาทรุดบูมกดขายตุ้ม
เอ้ยกดกดกด
รอไปอีกปีหนึ่ง
เออ
สองปี
รอไปเลย
หรือบางทีขายไม่ได้เลยด้วยซ้ำเราก็จ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆถ้าเรากู้มาซื้อ
แล้วถ้าเกิดขายไม่ได้ทำไงพี่ อื
ทีนี้เนี่ยตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาเองก็มีข้อดีเมื่อเทียบกับตัวการลงทุนในหุ้นนะ
ม ครับผม
เพราะว่าตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันจะมีในเรื่องของเราสามารถตั้งราคาได้ค่อนข้างจะแตกต่างกันกับหุ้น
อื
ลองมาดูหุ้นสมมุติว่าเราซื้อ
ม
หุ้น เอ บี ซี ในราคานี้คนอื่นๆที่ถือ เอ บี ซี มันก็ราคาเดียวกันถูกปะ
อืมเพราะหุ้นแต่ละหุ้นมันก็หน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยไง
ใช่แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เราซื้อคอนโดห้องนี้ที่โครงการ
ครับผม
เอ บี ซี
ครับ
อีกคนนึงก็ซื้อคอนโดห้องนี้ที่ราคา เอ บี ซี แค่ชั้นต่างกันราคาก็ต่างกันแล้ว
อืม อื
หรือแม้แต่ห้องห้องชั้นเดียวกันห้องนี้เป็นห้องมุมอีกห้องนึงติดห้องขยะ
ม อ๋อ
ก็ราคาแตกต่างกันได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งแม้ซึ่งแค่เนี้ยก็เหมือนว่าทำเลมันไม่เหมือนกันแล้วไง
ใช่ก็สร้างความแตกต่างได้แล้ว
ครับผม
ทีนี้เนี่ยอสังหายังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อที่สำคัญมากก็คือ
ยังไงฮะ
เราสามารถกู้เงินธนาคารมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้
อื
สมมุติว่าพี่มีเงิน
ม
หนึ่งแสน บาทพี่สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหนึ่งล้านบาทได้บูมโดยการกู้เงินธนาคาร
อืม อ๋อ
ซึ่งมันแตกต่างจากหุ้นธนาคารคงไม่ยอมให้ใครกู้เงินมาซื้อหุ้นแล้วผ่อนชำระไปยี่สิบห้าปี
เออก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นข้อดีของอสังหาเมื่อเทียบกับหุ้น
ครับผมพี่โอครับว่าแต่การลงทุนที่พี่โอพูดมามันก็มีมากมายหลายประเภทนะครับแล้วอย่างนี้ผมควรจะเลือกอะไรครับอะไรมันเป็นมันถึงจะดีที่สุดอะครับ
อืม มันไม่มีอะไรที่เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดบูมเพราะว่าในแต่ละสถานการณ์และในแต่ละช่วงเวลาการลงทุนแต่ละประเภทอาจจะเหมาะสมไม่เหมือนกัน
อื ม อื
บางช่วงอาจจะควรลงทุนในทองบางช่วงอาจจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นก็เป็นไปได้
ม ครับ อืมแล้วอย่างนี้แต่ละคนก็มีความชอบความถนัดไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับ
อืมแน่นอนฮะ
แต่การลดความเสี่ยงในการลงทุนก็คือการมีความสามารถในการเลือกของดีออกจากของไม่ดี
อืมแล้วอย่างอสังหาอย่างเงี้ยพี่สมมุติผมสนใจสนใจในการลงทุนอสังหาและผมจะเลือกยังไงอะว่าอสังหาแบบไหนถึงดีถึงน่าลงทุน
อืม อสังหาริมทรัพย์ที่ดีในความคิดของพี่นะบูม
ครับผม
ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่น่าอยู่อาศัย
อื
ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่น่าอยู่อาศัยเนี่ยควรจะอยู่ใน
ม
location ที่ดี
อ๋อครับผม
มีเนื้อโครงการที่เหมาะสม
ครับ
และการออกแบบที่ดี
อืม
ซึ่งการที่เราจะเลือกได้ว่าอันไหน location ดีอันไหนการออกแบบดีอันไหนการออกแบบไม่ดี
ครับ ครับ
มันต้องผ่านประสบการณ์ผ่านหูผ่านตามาเยอะพอสมควร ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องท้อใจไปนะครับว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปดูเยอะๆเพราะว่าทางเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆและใน
อืม ครับ
location ต่างๆให้เห็นของจริงกันไปเลย
แล้ววันนี้เราจะได้ไปกันเลยไหมพี่โอ
วันนี้ได้ไปแน่นอนบูมวันนี้พี่จะพาไปดูอสังหาริมทรัพย์ชิ้นแรกกัน
งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ